ไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ยากแต่คุณใช้ผิดวัตถุประสงค์อะไอ้คำสาปแช่งตรงนั้นอะมันน่ากลัวนะ
อืม
คุณโดนทั้งกฎหมายเองและกฎแห่งกรรมเอง นะ มันน่ากลัว
ครับ
มันน่ากลัวผมมองว่ามันน่ากลัวถ้าอยากร่ำอยากรวยนะอย่าทำแบบนี้เลยให้ขยันทำมาหากินฮะอย่าเอาความสงสารมาล้อมาหากินมาล้อเล่นกับ ชีวิตคนเลย
อืม
เขาเรียกว่าเอาความสงสารคนน่ะมาทำเป็นอาชีพมันไม่ดีฮะแต่ถ้าอยากร่ำอยากรวยก็เหมือนหมอบีอ่ะถ้าหมอบีพอทำด้วยใจบริสุทธิ์ว่าสิ่งที่หมอบีสร้างบ้านได้ด้วยเงินของหมอบีอ่ะก็ดีไปแต่ถ้าสิ่งที่หมอบีพูดโกหกอ่ะ ก็น่าจะรู้นะอะไรเป็นอะไร
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากหลายคนว่าเลิกนะครับเลิกอ้างสัตว์อ้างหมูอ้างหมาอ้างแมวอ้างคนเดือดร้อน แล้วมาเปิดบัญชีรับบริจาค พอเถอะครับ
อืม
มนุษย์เรานะเวลา เขาจะทำอะไรเขาทำเองอย่ามาทำแบบบุญบังคับเลย
ครับ
อย่าทำแบบบุญบังคับอย่างหลวงพ่อเนี่ยถามว่าบุญบังคับไหม คนก็มองภาพอีกบางทีแกไปบิณฑบาตและแกไปเดินผ่านร้านเราเนี่ย คนอื่นเขาใส่อะ
ครับ
แล้วเราต้องใส่ไหม
อืม
ถ้าเราไม่ใส่คนมันมองไหม
อืม
อีห่าเขาเดินผ่านร้านมึงมึงยังไม่ใส่เหรอมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเป็นบุญบังคับใช่หรือไม่ก็ฝากถาม
อืม
นะเลิกนะครับที่ผมบอกนะแล้วก็ไอ้พวก เปิดรับบริจาคทั้งหลายที่มึงไปจ้างเพจดังๆเพจใหญ่ๆมายิงแอดน่ะมึงมีตังจ้างเขายิงแอดแต่มึงไม่มีตังจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือค่าน้ำกันเหรอฮะมึงเอาตังค์นั้นมาจ่ายก็ได้แต่มึงมีตังไปโพสต์อ่ะ มึงเลิกพฤติกรรมเอาความสงสารโอ้ยบวชเณรฤดูร้อนองค์ละ9 บาท10 บาท20 บาทบริจาคน้ำพระมีน้ำดื่มพระมีค่าน้ำค่าไฟวัดเปิดเป็นเทคกันเหรอเพื่อค่าน้ำค่าไฟอ่ะ มึงก็ลองสละซองที่ไปบินที่ว่าไปออกกิจนิมนต์มันก็ได้
อืม
เข้าใจหรือเปล่าเลิกเอาความสงสารเนี้ยมาหากินเถอะ
อืม
นะแต่ถ้าอยากรวยที่บอกอ่ะก็ขยันทำมาหาแดกสิครับ
ครับเนี่ยผมกำลังจะถามเลยว่าเนี่ยมีวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยส่ง SMS หาประชาชนร่วมบริจาคกดเข้ามาที่ดอกจันตึ๊ดๆหมอปลามองยังไง
มองไงทุเรศไง มองง่ายๆทุเรศ
ครับ
อยากได้เงินอยากได้ทองแต่ไม่อยากทำมาหาแดก
อืม
เขาเรียกว่าเนี่ย ค้าบุญ
ครับ
ผมบอกนะว่าการค้าบุญเป็นอาชีพที่ลงทุนแต่น้ำลายลงทุนแต่การสร้างคอนเทนต์ให้คนเกิดความสงสารแต่เงินมันไหลมาเทมาเงินมันไหลมาเทมานะอาชีพค้าบุญไม่ต้องลงทุนอะไรและไม่มีคำว่าขาดทุน
อืม
มีแต่ได้กับได้แต่สิ่งที่มึงจะได้ตามมาก็คือ หนี้สินทางเวรกรรมมึงอาจจะไม่มีหนี้สินเรื่องเงินเรื่องทองหรอกแต่หนี้สินทางเวรกรรมที่พวกมึงจะต้องได้รับเนี่ยมันน่ากลัวมากๆ
ครับหมอปลามองไหมฮะว่าตอนนี้ที่มีการถูกเปิดโปงอะไรต่างๆเนี่ยคือเวรกรรมที่ตามมากว่า20กว่าปี30ปี
มันตามมาจากโซเชียลไงคือหลวงพ่อคงจะประมาทนะก็คือ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยคือเราอาจจะสร้างจ้างสื่อหรือเช่าช่วงเวลาทีวีใช่ไหม
ครับ
แล้วไม่มีพวกมือถือที่ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอได้แต่วันนี้โซเชียลมันไปไกลหลวงพ่อก็ลืมนึกตรงนั้นว่าสักวันใดวันหนึ่งอ่ะจะต้องมีคนขุดคุยขึ้นมาแน่นอนและวันนั้นมันก็มาถึง
ครับ
ก็ไม่เป็นไร ก็นับเงินกันมานานแล้ววะ นับเงินกันมานานแล้วแต่ละวันก็นับเงินกันมาเยอะแล้วต่อจากนี้ก็นับเวลาถอยหลังมั่งว่าเราจะโดนออกหมายจับกันวันไหน
อ่ะสุดท้ายแล้ว
โดนเลยครับ
<laughs> สุดท้ายแล้วก็คือตอนนี้มีคนที่ติดตามเข้ามาบอกว่าหมอปลาเนี่ย ไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขามาได้จากใครบ้าง
มันเยอะ
รู้เองไหมหรือว่ามีคนเข้ามา บอกเรา
มีคนมาบอกอยู่แล้วก็ผมบอกว่าผมทั่วประเทศไทยผมเดินทางไปช่วยเหลือคนเยอะ
อืม
พอเราไปตั้งจุดไหนแต่เราก็ไม่ได้อะไรแต่เราก็เอาสิ่งที่เราได้มานะมาบอกคนที่เรา เคารพและนับถือแต่บางคนพอบอกไปมากเขาก็ไม่เชื่อแล้วก็ไม่กล้าบอกอะไร
อืม
มันมีอีกเยอะอันนี้มันแค่เศษเด็กๆมันอยู่แค่ใต้พรมแต่ไออยู่บนพรมอ่ะ มันเยอะแต่ถ้าเกิดว่าตัวของพระผู้ใหญ่หรือตัวสำนักพุทธรู้จักทำมาหากินว่ารู้จักทำมาอาชีพที่ของให้คุณอ่ะผมว่า มันเละกว่านี้
ครับ
ขนาดทุกวันนี้สำนักพุทธก็ไม่ทำอะไรมันยังขนาดนี้ถ้าสำนักพุทธออกมา action บ้างอ่ะผมคิดว่า มันก็จะมีพระที่ให้เราหน้ากราบ
ครับ พูดถึงขนาดนี้แล้วเราอยากจะฝากอะไรไปถึงทางด้านสำนักพุทธไหม
ฝากอะไรมันนะฝากเขาแค่นั้นมันก็ไม่ทำอยู่แล้วว่ะ
อยากจะกระตุ้นเขาไหม
โอ้ไม่ต้องกระตุ้นไม่ต้องกระตุ้นกระตุ้นก็แค่นั้นกระตุ้นก็แค่นั้นเสียเวลาบอกแล้วพูดถึงสำนักพุทธเปลืองน้ำลาย
เออ
เปลืองน้ำลาย
เออ
อะไรผมด้วยผอ.สำนักพุทธ
ส่งอะไรไปหาเขาหมอปลา
อ๋อส่งสวัสดีไปก็ผมมารายการคนดังนั่งเคลียร์นี่แหละ
ครับ
ทีนี้ผมก็คุยกับเขาเฮ้ยหมอปลาเราสามารถทำงานร่วมกันได้นะ
ครับ
เดี๋ยวหลังเลิกรายการเอาเบอร์เอาไลน์กันไปเลยพอเลิกรายการปั๊บผมก็ขอเบอร์ก็อ้างว่าเอ้ยเบอร์ไม่ต้องเอาไลน์ไปดีกว่าก็
อ่า
ถ่ายไลน์กันไปได้แลกไลน์กันไปผมก็ทักทันทีสวัสดีไป
สรุปยังไงสรุปเขาตอบไหมหรือยังไง
เขาไม่อ่าน
ไม่อ่าน
ผอ.สำนักพุทธเนี่ย
เออ
เปลืองภาษีประชาชนด้วยผมคนหนึ่งต้องเสียภาษีให้คุณน่ะ ทำงานให้คุ้มหน่อยผอ.
เออ
เข้าใจไหมเอาผมพูดตรงอ่ะรับได้หรือเปล่าแล้วมึงจะมาเสนอหน้าบอกผมทำไมว่าหมอปลาเราทำงานร่วมกันเนี่ย1 2 3 1 2 3เนี่ย
อืม
และสิ่งที่สำคัญผอ.สำนักพุทธและสำนักพุทธแต่ละจังหวัดมันดูความบัดซบแบบนี้นะ สมมุติว่าวันนี้เราไปร้องเรียนพระวันนี้ สำนักพุทธอ่ะมันก็จะไปบอกพระวันนั้นเลยเฮ้ยอย่าตอบโต้ให้เงียบเข้าไว้ เดี๋ยวพอสื่อเงียบ ก็ไม่เป็นไรอะไรมึงคิดได้แค่นี้เองเหรอ
เออ
ดูฮะสรุปมึงช่วย ขัดเกลาสังคมหรือมึงช่วยปกป้องใคร แต่เดี๋ยวนี้ก็ฉลาดนะ
ครับ
พระวัดไหนพอรู้ว่าตัวเองจะโดนเล่นงานปั๊บพระก็จะเข้าไปหาในอำเภอก่อนพอในอำเภอเสร็จปั๊บเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็สำนักพุทธก็
อ่า
หมดเลยพอไปหาในอำเภอปั๊บนายอำเภอก็โทรสั่งผู้ใหญ่บ้านเลยในหมู่บ้านอ่ะอาจจะเป็นกำนันหรือผู้ใหญ่ที่ดูแลวัดนั้นอยู่เฮ้ย หมอปลามาหรือสื่อมามึงย้ายสัมภาษณ์นะเว้ยกำนันผู้ใหญ่ ดูดินายอำเภอสรุปมึงทำงานอะไรวะฮะมึงทำงานอะไรนักหนาวะ ฮะมึงแดกภาษีกูนะเว้ยมึงต้องมาขัดเกลาสังคมไม่ใช่มาปกป้องคนชั่ว
ครับ
สำนักพุทธก็ไปบอกพระ เงียบอย่าไปตอบโต้อย่าไปพูดว่าจะแจ้งความกลับอย่า ดูเจ้าคณะจังหวัดพอไปปั๊บอ๋อคุณไปที่สำนักพุทธเลยไปสำนักพุทธก่อน คือผมเจอมาหมดแล้วไง แล้วสรุปใครจะช่วยก็บอกแล้วยุบสำนักพุทธแล้วก็เอาเงินตรงนั้นนะมาจ้างกองปราบนี่แหละจบ
ตอนนี้เราตอนนี้
มัน ตอนนี้หวังพึ่งแค่กองปราบแต่หวังพึ่งสำนักพุทธอย่าให้ผมพูดวันหนึ่งผมพูดสำนักพุทธเนี่ยไม่หมดหรอก เข้าใจไหม
ครับ
ว่าคุณงานความดีของคุณเยอะขนาดไหนพูดถึงคุณงานความดีหรอกนะไม่ได้พูดว่าคุณไม่ดีนะสำนักพุทธ อย่าเพิ่งอ้วก
ตอนนี้ก็ทางสำนักพุทธเนี่ยก็เคยโดนสื่ออย่างข่าวช่อง8ของเราก็เคยถามไปว่าตอนนี้เมื่อไหร่จะจริงจังกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
เขาก็จริงจังตอนออกหน้าสื่อไงโอ๊ยเดี๋ยวผมทำไม่ต้องกลัวคุณรู้ไงผมทำหรือยังเดี๋ยวผมทำพอข่าวเงียบ ทำเหมือนกันทำเฉยครับ เขาก็ทำเฉย
ครับ
รู้แต่นั้นตอนหน้าสื่อโอ้ย action น่ากลัว หน้าสื่อ action น่ากลัวสำนักพุทธอะ
แต่ว่าหลังสื่อปุ๊บ
ทำเฉย
สุดท้ายแล้วครับหมอปลาครับเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ยังมีอีกรายการต่อหมอปลาอีกก็คืออยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนตอนนี้ที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุหรือหลวงพ่ออลงกตหรือวัดต่างๆที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ครับ
คืออยากจะฝากว่าถ้าคุณอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลตอนนี้ ไม่ต้องไปทำไกลๆหรอกไม่ต้องหอบรถหอบลาไปถอดสังขารไกลๆทำกับคนแถวบ้านเราที่มันยากจนก็ได้การทำบุญน่ะไม่จำเป็นต้องทำกับวัดหรือกับพระพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยทอดกฐินไม่เคยสร้างโบสถ์ไม่เคยสร้างวัดนะครับพระพุทธเจ้าอ่ะแต่ท่านก็สำเร็จได้จริงไหม
ครับ
พระพุทธเจ้าทิ้งทุกอย่าง ท่านบวชมาเพื่อสะสางกิเลสไม่ได้มาสะสมกิเลสให้ดูหลักคำสอนพระเจ้าศีลสมาธิปัญญาครับการให้ทานหรือการทำบุญทำกับคนที่เราเห็นว่าเขาลำบากยากจนครับไม่จำเป็นต้องถอดสังขารไปไกลหรอกครับและที่สำคัญการที่คุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเอาเงินไปให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณไปไหว้กันแน่ ฮะสุดท้ายเสียเงินเสียทองเอาเงินตรงนั้นไปช่วยเหลือคนยากคนจนหรือสัตว์ที่มันเอามาถูกทอดทิ้งครับแต่ถ้ามีการเปิดอะไรต่างๆตามพงตามเพจอย่าไปเชื่อเยอะพวกนี้เงินเข้ากระเป๋ามาทั้งนั้นแหละ ก็เห็นบางคนโพสต์จังเลยไอ้หมาแมวสัตว์เนี่ยแต่เปิดบัญชีตัวเอง ดูฮะอย่าให้พูดไม่ใครใจผิดว่าหมอบีเขาทูตสื่อวิญญาณเปล่าครับ
ยังไงฮะ
เขาเป็นทูตสื่อกับพระเขาไม่ได้มาปราบผี
ครับ
เขาน่าจะมาปราบพระใช่หรือไม่